สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะบอกว่า ที่เราสตรีมไปอ่ะที่เรา ชื่อคลิปว่า มาคุยกับคนดูก่อนที่จะไปสตรีมมาคือคลิปนั้นน่ะมันโหลดช้าว่ะทุกคนอีกอย่างมันไม่รีมันแบบมันไม่ขึ้นคอมเมนต์ให้อ่ะมันโหลดช้ามาก โหลดช้าจนเราแทบทนไม่ไหวอ่ะ สุดท้ายเราลบคลิป แล้วเราก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะที่ต้องลบคลิปนั้นไป ถึงมันจะไลค์เยอะก็เถอะแต่ว่า ยังไงก็ต้องลบอะเพราะว่ามันแบบมันไม่รีคอมเมนต์ให้อะมันไม่รีแชทให้ เข้าใจปะทุกคนอีกอย่างนะ มันโหลดช้ากว่าจะโหลดลง YouTube ได้พอเราปิดสตรีมพอเราสตรีมเสร็จมันก็ขึ้นเป็นส่วนตัวพอเราแก้เป็นสาธารณะ มันก็อัพโหลดเรื่องอัพโหลดได้แต่นี่มันอัพโหลดโคตรนานเลยว่ะทุกคนสุดท้ายเราก็ทนไม่ไหวเราเลยต้องลบคลิปนี้แถมแบบมันมีคำว่า แถมแบบ มันมีคำหยาบอะเราต้องขอโทษด้วยนะทุกคนที่เราต้องลบคลิปนั้นไปอะ <coughs> เนี่ยหายไปแล้ว หายเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน พอมันอัพโหลดช้าไง ไม่รีคอมเมนต์ให้ด้วยนะ ไม่รีคอมเมนต์ให้อย่างนั้นข้าก็ลบมันนั่นแหละ ตอนนี้เราลบไปแล้วนะทุกคน ขอโทษด้วยจริงๆค่ะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากหรอก อย่างนั้นเราขอตัวไปสตรีมก่อนนะ ขอตัวไปเปิดสตรีม เกม RoV ก่อนโอเค ให้บาย หมดกันคลิปตรู อุตส่าห์สตรีมมา1 ชั่วโมง <sighs> จะช่างเหอะ แต่มันก็ไม่มีค่าอะไรป้าถ้ามันไม่รีคอมเมนต์ให้ อัพโหลดก็ช้าใช้แอปออมเน็ตสตรีมดีกว่าเลย ทุกคนเราไม่มี คลิปนี้ไม่มีอะไรมากหรอกแค่จะบอกว่า ขอโทษที่ลบคลิป สตรีมเมื่อกี้นี้ไปเพราะว่ามันอัพโหลดช้าอย่างมันไม่รีคอมเมนต์ให้ สตรีมเสร็จแม่งเปิดการมองเห็น แบบส่วนตัว พออัพโหลดมันก็อัพโหลดช้า ใช้ออมเน็ตดีกว่าเยอะบ๊ายบายค่ะทุกคนคลิปนี้มีแค่นี้แหละมาบอกแค่นี้แหละบ๊ายบาย